ตกเต็มเลยพุ่น
ปา
โอ้ยสันสันสันลงหน่อยมาสันเออเก็บมาในขี้ดิน
ด เออ ปัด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 
เก็บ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 
เออ
นี่
พูน โอ้ยสิเมื่อแล้วว่าสัน
เมื่อที่บ่เคยมาโดนจะเสีย
เฮ้ยนี่จีรอเป็นดำๆอยู่จุ๊บคุบเอาคุบเอาเป็นเนี่ย โอ้ย
มีแต่ตัวเสือเขาบ่อยากคุย
โอ้ยอยากได้ตัวตัวแม่บ่
อยากได้แต่ตัวแม่
ใส่ แฮ่ โพดแล้ว
ใช่ล่ะหืม นั่น
อ้าย คักคักคัก กระดักกระดอ
อืม
เบิ่งแน่ โอ้
โอ้
โพดแล้ว
แห
โอ้ย ใส่มาเบิ่งแน่ มาบักละ
มันเปิดบ่ได้ติล่ะมันน้อยๆนี่คือ
เออคู่เพิ่นหน่อย
มันบ่ค่อยจับได้มันเล่น
เออพากันมาเล่นกันยังมันมาเล่นมันยังได้ปานนี้เด้นี่นะ
มันเปิดบ่ได้ มันนั่งคุเฉยเว้าเฉย
มึงโอ้พ่อละละเออนั่นนะเห็นแล้วเออเอาได้หลายแล้วล่ะ เออ โอ้ยขนาดมันมาเล่นได้นี่
หากับมาคุบบ่
เออ
กับมาคุบบ่หูใจ
โอ้ย หลายกระดอเป็นดำๆอยู่นะจับเอา
ยังว่ามันเอาทมนี่ล่ะ
เออมันฮ้อนมันฮ้อนแล้วมันออกหลาย
ออกที่หน้าเหือดเคยมี อืม
ตะคุบเอาตะคุบเอาโลด
หน้าชาละมูเขาเนาะ ไหวกับมาอีก
พ่อใหญ่ใบอีกคู่หนึ่ง
อืม
ปาดคือสิกินกันเบิด ไปเมื่อก่อนเด้อสัตว์เมื่อก่อนเดี๋ยวทางนี้เมื่อที่หลัง เออเออ <laughs> ปาดแมงอีนูนเป็นดำๆอยู่ใส่ล่ะ
เห็นบ่มึงไปเอาไฟไปสองแสงจังสิแจ้ง
ปาดเป็นดำๆอยู่
หาทายเอาท่วนใดมันดกๆนาง
มันมันอยู่สูงโพดมันแนมบ่เห็น
นี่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 เอาท่วนนี่ท่วนนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ไงนี่ไงมันนี่มันดกนี่ นี่นี่นี่อ่ะอาจะจี้ให้นี่ อยู่ในต้นโก
โอ้ยมันละเป็นดำๆอยู่เนาะ
เออ
ปาด
เออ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 ไล่มาเอาไว้มา
พ่นพ่น
เออ
ปาดพุ่นเป็นดำๆอยู่
เออ
เป็นเหลื่อมๆอยู่
นี่นี่นั่ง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 นี่นั่ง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 นี่ต่ำต่ำนี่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 
เออ ปาด
<laughs> นี่เอาเอาไฟจีใส่หลายๆแสงให้มันแจ้ง
เออ ปาดคักเนาะ
เออ
เออ
จีใส่หลายๆแสง
จ้าเป็นหยังนี่นี่ดิ
พุ่นพุ่นพุ่น
เออเออให้มันแจ้งเอ้อ
โอ ตายตายตายแมงอีนูน
<laughs> แมงจีนูนบ้านเรา
พุ่ นพุ่นพุ่นพุ่นเป็นดำๆอยู่พุ่น
เออ คน
ปาดหลายคักเนาะ
อืมไปไปโคตรๆอยู่ดิทวนนี่เฮ้ย
เออ
นี่ไงนั่นไงนี่ดึงลงมาเลย
ฮะ
มันดึงบ่ได้
ข้างผู้หญิงแต่หลาย
เออ
แห้งบ่ได้แห้งบ่ได้
แห้งไม่ได้เหรอ
พุ่นตกเต็มเลยพุ่น
ปา
โอ้ยสันสันสันลงหน่อยมาสันเออเก็บมาในขี้ดิน
ด เออ ปัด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 
เก็บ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 
เออ
นี่
อืม
พุ่น
อืม
อืม
เอาเอา
อืม
พี่น่ะ
เก็บเอา
เป็นดำๆอยู่พี่
เอาโลด
แมงอีนูน
หาอย่างเด้
อืม
โอ้ยตายแล้ว
โอ้เป็นมาอย่าง
เก็บเอานั่งมาเก็บเอา
อืม สั้นลงตีล่ะ
สั่นลงมา สั่นสิล่ะ
ไผสิอืม
นี่มันเห็นไฟมันบินลงมาเลยตัวนี้
อืมอืมอืมป๊า
เออเห็นเนาะเห็นไฟ
ด
นี่ไงเห็นไฟหลายๆแสงจี้ใส่กันเอา
อ่าเห็นไฟ
อืม
ไว้
เออ
บินเต็มเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่
โอ้
เป็นเหลื่อมๆอยู่
อืมแม่มันระเบิดได้ยาก
โอ้ ยเขาให้เก็บไปถ่าย โอ้ย
โอ้
โอ้ตาย
ตาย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 
เห็นไฟมันละลงมาแซวเลยบาทนี่
เออเออเออ
อืม
โอ้ยเอิญแล้วมาเก็บแน่นั่น
เออ
อืม ให้
โอ้
โอ้บ่ได้กินเนาะ
เอาเอา เก็บเอาเก็บเอา
อืม
นี่ก็เก็บสะสมกันไปอะเนาะ
เออเออ
อืมผสมผสานกันไปหลายอย่างนั่นแน่
เออ
อ่าอ่า
อย่างนี้แน่
อืมอ้าว
พุ่นน่ะหลายกระดอกโอ้ยเก็บเอา
นี่
มันบ่ได้กินง่ายๆเด้บัดนี้
อืม
เออ
เออ
โอ้ยเป็นดำๆอยู่นี่น่ะ
อืม
อืมมันกินบ่เป็นบ่
มันไข่ได้นี่มันแสบได้มันมันได้บาดนี้
อืมไข่กำลังมันเลยนี่
อืม
เออ
อืม
อืม
เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
อืม
อืมนี่
มันเห็นแสงไฟมันก็บินมาเลยเลย
อืม
โอ้โห พุ่นน่ะ
เจ้าคิดว่าสมัยเป็นเด็กน้อยน่ะอ้าวแต่ทุกมื้อมันหายากนี่กำลังเห็นนี่
อืม
เออ
อีนุ่นดำ
เออ
เออเออ
ดำปื้อปื้อ
สั่นลงเจ้าอ่ะ
เอา
ปีลงอ่ะ
เอาเอาต่อไฟสายลงข้างล่างนั่น อืม อืม จี้ลงจี้ลงเอา
เออ เออ
ลงไหม
ลงอยู่
เออ
บ่หลาย
เออ อืม
เออ
อืม
มาเด้อเก็บแมงอีนูนเด้อแต่ล่ะมาเด้อมาเด้อ แมงอีนูน
มันหมุนดิ้นเบิดละเว้ย
หลายหลายมาแม่
มันหมุนดิ้นเบิด
นี่เด้พวกยายพินเก็บเอาอยู่นี่นะ
เก็บอย่างเดียวครับของกิน
เอาอย่างเดียวอะไรกินได้
อืมเอาหมด
เอาหมด
อืม
ทุกอย่าง ขวางหน้า
เศรษฐกิจพอเพียง
เออ จะกินแล้วพอเพียง
อืม อะไรกินก็กิน
เอาหมด เออ
อย่าไปเลือกมัน
เออ อะไรที่
อย่าไปเลือกนะ เลือกได้ก็เพราะที่กินไม่ได้นะ อะไรกินได้เอาหมด
เอาหมด
อ่า แค่นั้นเอง
ไม่ต้องเลี้ยง เอาหมดทุกอย่าง
อ่า มีทุ่งเลี้ยง
สั่นลงอีก
ตายหาแล้วกู
สั่นลงอีกสั่นลงอีก
เอาเด้อเอาไฟจีลงข้างล่าง
เออ
นี่
อืม
อืม
ก่อนซะ
อืม
โอ้
อันนั้นแน่อันนี้แน่โอ้ยก็เฉียดข่อยแล้วน้องห้องเอ็กเอ็กนี่แต่แม่นแล้วนี่ยุงเฉียดข่อยแล้วนี่
เออ หิวมีเรื่องล่ะน้ำแม่งตัวนี้
อืมเฉียดหน่อยเฉียดโมดพิโกโต้
โง่อะ ไหนจะเขียนหมูเขาบ่ได้นัก
อืมจีเอาจีเอา
หาบ่ได้แล้ว ไฟบ่แจ้งคือเขา
มันก็บ่ค่อยแจ้งคือกัน อืม สั่งไฟมาใหม่อยู่เดียวนี่
ทำไม
โอ้โอ้
โอ้
มีไหมโอ้
โอ้โอ้
เป็นดำๆเลย ตายตาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ละเพี้ยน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 
เอาเก็บเอาเก็บเอา
นี่ ของเก็บเราด้วย
อืม
เราหัว
แมงจีนูนมาแม่
โอ้
มานี่เขาสั่นลงจากต้นไอ้ต้นบกโก้เป็นดำๆอยู่นี่นะ มาหาเก็บเอา
โอ้
โอ้ ห่วยปวดที่กับเขาก็แล้วค่ะไปได้นี่มันมัน
ฮะ
อืม
มันไข่
ไทยกำลังกิน
ช่วงนี้มันไข่แซ่บได้
จีนูนใคร
อืม
โอ้ย เต็มอัญญะ
เตาบ่เรื่องบ่สิออก
จะเก่งจะได้เว้ย
อ๋อบอกว่าบ่เลี้ยง โอ้มันจับยาก ง่ายก็เอา กูบ่ทัน เอ้ย ไปแล้วล่ะโอ้ปวดเอว
แม่
โตเพิ่นว่า
เบิ่งน้ำแน่
สามตัวนั่นออแล้วที่รอเพิ่นใช้เปิดมาเบิ่งบ่เห็น
เฮ้ยพักเขี้ยวหมากบ่ พักเขี้ยวหมาก
ของเพิ่น
เออเอาแต่ได้สามตัวโต
โอ้
โอ้ย
ผู้นี้จะได้หลายแล้ว
อีนี่มันบ่ยอมอันนี้หมู่ดอกอีนี่
ดูตัวนี้ได้เยอะอยู่นะ
อืม
ใส
ไหน
ว้า
เบิ่งแน่เด้อ
ไปเออเก็บแอดิ
เอ อ
อืม
เออ
เออนั่นแหละ
นี่ของเขา
ใช
กูได้สองสามตัว
่
อืม
เออมาทีหลังเขา
เก็บเป็ดอาดปาด
ของเขาและน้องกับเพื่อนนะ
พุ่นน่ะเพิ่นได้เขียนน้ำพร้อม
อันนี้และน้องกับเพื่อน
ได้ตัว
สายสาย
นะ
แรงไปหรอบ่ปุ๋ย
ไปแล้ว
ป้าดอีนางปุ้ย <laughs> เห็นมันทั้งหน่อยๆคือน่ะ
อืมโอ้ยตัวใหญ่งามอยู่สันเนาะ
ใจของเจ้า
เดี๋ยวจะออกได้บุ
ได้บ่หลายดอก
ใช่ล่ะ
ใส่เปิดเต้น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  เฮ็ดบ่นัน
เฮ็ด
เฮ็ดอีหยังก็
เฮ็ดก่อน
ขอนม่วง
สอน
ขอนขอนหยังวะ
นั่นของเฮากำหนึ่งนาง
ขอนนงม่วง
อืมอืมอืม
อือ นี่ขีดแตกขีดแต้งบ่พอ
เออ
ให้กูอยู่เฮือนซื่อๆ
อุ้ยพึ่งแต่ออกมาเนาะสู
เฮ็ดถอน
เออ โอ้ เฮ็ดขอน
เอาไปสูบปาดตีนมันออก
เฮ็ดขอนบกม่วงบ่นี่
มันม่วงสีนั่นน่ะดอกจูมมันของมันแกงคือกัน
อ๋อ เออ
ว่าแม่บ่ได้หักขามันได้หกโล เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
แม่งโดดใส่หีกู
เปิดขึ้นแห้งบ่ได้
อีหยังนั่นเครียด
นั่นนั่นนั่น
ถ้ามันเต้นออกอย่าเงี้ยงไฟ
แม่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 มันสิเต้นออก
หื
เว้ย
นั่นนั่นนั่น
จับแม่ปุ้ย
โอ้สูได้บ่เออ
สองตัวแล้ว
ปุ้ย
เออ เออ มีหอดอึ่งนำโอ้อีป้ามันก็เก่งปานนี้เนาะเออ <laughs> เออ
สนุกสนานกันหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สำหรับบรรยากาศการมาหาจิ้งหรีดมาจับแมงอีนูนเนาะ บางคนเขาบ่จับแมงอีนูนเขาก็ไปจับจิ้งหรีดจับเขียดเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิถนัดเนาะค่ะ นี่ช่วงกลับบ้านเราก็เจองูเนาะค่ะโตบักใหญ่หนึ่งเด้อบ่ฮู้ว่างูหยังเนาะ เราก็ทางใครทางมันก็แล้วกันเนาะสำหรับงูสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ